สวัสดียามเช้าครับคุณผู้ชมครับ เช้าวันอาทิตย์ วันดีวันนี้วันหยุดด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนำคุณผู้ชมมาชมนี่เลยครับ เสน่ห์จันทน์แดงโบราณครับ ครับคุณผู้ชมครับเสน่ห์จันทน์แดงโบราณลักษณะใบของเขาถ้าปลูกได้ที่หน่อยนะครับใบเขาจะใหญ่มากๆเลยนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเสน่ห์จันทน์เขียวข้างล่างนี้ก็ต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ เสน่ห์จันทน์เขียวใบก็รูปทรงหัวใจนะครับใบเขียวก้านเขียวส่วนเสน่ห์จันทน์แดงเนี่ยฮะแดงโบราณเนี่ย ใบสีเขียวเข้มถ้าใบแก่หน่อยขอบเขาก็จะระเรื่อด้วยสีแดงครับ จะมีสีแดงระเรื่อนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับถ้าใบ ของเขาสีออกเข้มๆเนี่ยนะฮะข้างๆเนี่ยขอบใบเขาจะเป็นสี แดงนะฮะเป็นสีแดงแบบอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ รูปลักษณ์ใบรูปทรงหัวใจหรือ heart shape นะครับ เป็น King of Heart นะฮะ เป็นราชา แห่งรูปทรงรูปหัวใจนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับผู้ชมครับจะมีสีแดงระเรื่ออยู่ตรงขอบ เสน่ห์จันทน์แดงโบราณนะครับจะมีก้านใบสีแดงนะครับก้านใบสีแดง แดงก่ำจะแดงก่ำคล้ายๆกับเสน่ห์จันทน์โกเมนนะฮะ แต่ว่าเสน่ห์จันทน์โกเมนนั้นรูปลักษณ์ใบก็จะเป็นรูปทรงหัวใจกลมกว่านะครับเสน่ห์จันทน์แดงก็จะเรียวกว่า รูปลักษณ์ของใบสามารถแยกได้และหลายท่านเข้าใจผิดว่าเสน่ห์จันทน์โกเมนเป็นเสน่ห์จันทน์แดงนะครับเสน่ห์จันทน์โกเมนจะประมาณ ใบจะกลมนะฮะเสน่ห์จันทน์แดงใบเขาก็จะเรียวนะครับโดยเฉพาะแดงโบราณนี่ก็จะใหญ่แบบนี้แหละครับ อันนี้ผมวางไว้ท่ามกลางเสน่ห์จันทน์เขียวนะครับ แล้วก็เสน่ห์จันทน์โกเมนบางส่วนนะครับก็จะได้เห็นความแตกต่างกันว่าลักษณะรูปลักษณ์ของใบ จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ การเข้าใจผิดไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับก็ธรรมดานะครับผมก็เข้าใจผิดมาค่อนข้างเยอะแต่พอได้เรียนรู้นะครับ ก็เมื่อวานนะก็เจอหนอน น้อยๆเข้ามากัดนะนี่ครับคุณผู้ชมครับอันนี้ใบ ของเขาอย่างชัดเจนเลยครับขอบจะเป็นสีแดงเรื่อยๆนะครับ ถ้าสังเกตดีๆว่าจะเป็นขอบสีแดง ส่วนหลังใบนะฮะ บางเสน่ห์จันทน์แดงโบราณ บางถิ่นนะฮะก็จะมีเส้นสีแดงอันนี้เส้นสีเขียวครับอาจจะแดงไม่ค่อยชัดเจนนะฮะ นะครับนี่ฮะออกเป็นสี เขียวนะครับแต่ถ้าเป็นแดงโบราณบางที่นะฮะเส้นใบ ก็จะออกใต้ใบจะเป็นออกสีแดงนะครับอันนี้ออกสีแดงไม่ค่อยชัดนะฮะก็อาจจะออกเขียว ไปทางเขียวมากกว่านะครับแต่ก็ยังเห็นความเป็นเสน่ห์จันทน์แดงอยู่นะครับ เสน่ห์จันทน์แดงถือว่าเป็น ไม้มงคลที่ให้ความเป็นเสน่ห์กับผู้ปลูก นอกจากนั้นก็ยังด้านวิทยาศาสตร์ก็คือให้ อากาศที่บริสุทธิ์นะครับ เป็นพืชหรือเป็น ต้นไม้ที่ฟอกอากาศได้อย่างดีทีเดียว อันนี้เป็นเสน่ห์จันทน์เขียวครับคุณผู้ชมครับ เสน่ห์จันทน์เขียวใบเขียวก้านเขียวนะครับ เนี่ยฮะ ใบเขาก็จะกลมกว่าเสน่ห์จันทน์แดง เสน่ห์จันทน์แดงใบเขาจะเรียวกว่านะครับ นี่คือความแตกต่างอย่างชัดเจน นะครับ เนี่ยก้านของเขาก็จะออกสีก่ำ คล้ายๆกับจันทน์ โกเมนนะครับแต่จันทน์โกเมนจะสีคล้ำสีก่ำกว่านี้นะครับ ครับคุณผู้ชมครับก็วันนี้นำคุณผู้ชมมาชมเสน่ห์จันทน์แดงโบราณครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมทุกคลิปของบ้านสวนไม้ประดับนะครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เมื่อพวกเราลงคลิปท่านก็จะได้ ดูคลิปของคณะเราได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ส่วนเรื่องของ ปุ๋ยหรือว่าธาตุอาหารในดินนะครับ การปลูกก็ใช้เครื่องปลูกที่โปร่งนะฮะ ไม่ขังน้ำไม่ขังนะครับ ระบายน้ำได้ดีนะครับ เสน่ห์จันทน์ชอบความชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะครับ ดังนั้นอันนี้ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่าน อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอคุณผู้ชมทุกท่านโชคดีมีชัย มีเงินใช้อย่าได้ขาดมือ สวัสดีครับ